อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้ยิงแล้วทำให้ตัวเลขขึ้นนะครับ ในไอเนี่ยเออผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงละนะครับ ให้ยิงแบบพอยิงแล้วตัวเลขจะขึ้นน่ะนะครับ โอเคให้เข้าไปที่ ที เอฟ สอง Advanced Advanced นะฮะ Option นะครับ หรือว่า ที เอฟ สอง A A D A D V นะครับ อ่าเข้าไปฮะ เราครับ เลื่อนฮะ ถ้าเกิดของใครที่ไม่มีคำเนี่ยฮะว่า display damage done as text over your target นะครับ ให้กดติ๊กไปครับ หรือไม่ก็ติ๊กตามผมเนี่ยไปนะฮะ ก็สำหรับนะครับ เนี่ยก็ เนี่ยนะครับ ก็กดแค่เนี้ย ผมทำแค่นี้แหละนะครับ นี่ ก็สำหรับวิธีการทำเอ่อวิธีการทำให้ตัวเลขขึ้นบนหัวนะครับ ในรายการถามมาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบ dislike ได้ครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราทำต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ